โลกออนไลน์สะดวกแต่เสี่ยงในยุคดิจิทัล การใช้ชีวิตออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แต่ความสะดวกสบายนี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง ภัยคุกคาม และการละเมิดสิทธิ์ก็เกิดขึ้นได้ง่ายเช่นกัน
ดังนั้นการรักษาความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัลจึงเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องตระหนักถึงความเสี่ยง เรียนรู้วิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัว ตั้งค่าความปลอดภัยของอุปกรณ์ และใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กฎหมายอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ และทรัพย์สินทางปัญญา ล้วนมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสิทธิ เสรีภาพของพลเมืองดิจิทัล
ความรับผิดชอบและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ จึงเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ เราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างเคารพผู้อื่น และไม่สร้างปัญหาในสังคมออนไลน์
การปกป้องข้อมูลส่วนตัว อุปกรณ์ และภัยคุกคามทางไซเบอร์ เราต้องเรียนรู้วิธีการจัดการรอยเท้าดิจิทัล รักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์ และใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย
การรู้เท่าทันสื่อช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์แยกแยะและประเมินข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ได้
คุณทราบหรือไม่ว่าการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของคุณ คุณได้ตรวจสอบการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์หรือไม่ คุณมีวิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์อย่างไร
อะไรคือความแตกต่างระหว่างธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กับธุรกรรมแบบดั้งเดิม ทำไมจึงต้องมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การกระทำใดบ้างถือเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เพราะเหตุใดจึงจำเป็นต้องส่งเสริมการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
ในฐานะที่คุณเป็นพลเมืองดิจิทัล คุณเข้าใจสิทธิของพลเมืองดิจิทัลมากน้อยแค่ไหน คุณมีความรับผิดชอบในการใช้งานเทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมแล้วหรือยัง
คุณสามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามได้หรือไม่ มีการจัดการรอยเท้าดิจิทัลอย่างไร มีวิธีการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใดบ้าง เพื่อรักษาความปลอดภัยในโลกดิจิทัล
คุณคิดว่าตัวเองรู้เท่าทันสื่อมากน้อยแค่ไหน คุณมีวิธีการในการรับมือกับปัญหาการใช้สื่อได้อย่างไร คุณได้วิเคราะห์และประเมินค่าสื่อก่อนนำไปใช้หรือไม่ คุณมีวิธีการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายวิชา รู้สื่อ
รู้สื่อ
รู้สิทธิ์
รู้สิทธิ์
ป้องกันการกระทำผิดทางดิจิทัล
ป้องกันการกระทำผิดทางดิจิทัล
โดยมีผู้สอนหลากหลายท่าน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ มาร่วมให้ความรู้และแบ่งปันประสบการณ์
อย่ารอช้าลงทะเบียนกันเลยค่ะ มาสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ใช้ชีวิตในโลกออนไลน์
อย่างมั่นใจ
อย่างมั่นใจ